ใน EP สอง นี้เราจะพาคุณเจาะลึกไปอีกขั้น จากสิ่งที่เขาพูดสู่สิ่งที่เขาเงียบ และวิธีสังเกตสัญญาณเล็กๆ ที่เผยธาตุแท้ของใจคน ถ้าคุณอยากเข้าใจความสัมพันธ์ให้ชัดกว่าเดิม นี่คืออีกก้าวสำคัญของการเรียนรู้จิตวิทยาอ่านใจคนขั้นสุด สิบเอ็ด ตัวตนในเรื่องเล่า คำพูดที่บอกความคิดลึกๆของเขา ตัวตนในเรื่องเล่า เมื่อความเงียบบอกความคิดลึก ชายหนุ่มคนนั้นนั่งนิ่งอยู่ริมม้านั่งในสวนสาธารณะ เขามองภาพผู้คนรีบเร่งเดินผ่านไปมา ท่ามกลางเสียงหัวเราะและบทสนทนาทั่วไป แต่กลับไม่มีใครหันมาทักทายเขาแม้แต่คำเดียว บรรยากาศธรรมดาเหล่านี้ทำให้เขารู้สึกคล้ายถูกมองข้าม จิตใจกลับเต็มไปด้วยคำถามที่ซ่อนอยู่เบาๆ เมื่อวันนั้นผ่านไปเขานั่งอยู่คนเดียว เงียบสงัดเต็มไปด้วยความสงสัยในใจ เขาคิดทบทวนว่าอาจเป็นเพียงเหตุการณ์ธรรมดาที่ผู้คนต่างมีเรื่องต้องคุยกัน แต่ในเชิงจิตวิทยาแล้วมนุษย์เรา ล้วนมีความต้องการเชื่อมโยงกับผู้อื่นเสมอ การที่ไม่มีใครสนทนากับเขาตลอดทั้งวัน จึงปลุกให้เกิดความคิดบางอย่าง ภายในใจของเขาอาจกำลังส่งสัญญาณเตือน นักจิตวิทยาอธิบายว่า ความเหงาเปรียบเสมือนเสียงเตือนจากสมอง มันบอกว่าจิตใจเราต้องการสร้างความสัมพันธ์มากขึ้น เหมือนเวลาหิวที่ร่างกายบอกเราว่า ต้องกินอะไรบางอย่าง ความคิดเหล่านี้ไหลเวียนในใจเขาอย่างเงียบๆ ขณะที่เขาพยายามสงสัยกับตัวเอง ทำไมเราถึงรู้สึกโดดเดี่ยวแม้จะมีคนรอบตัว เขาตระหนักว่าเพียงแค่การอยู่ในที่เดียวกับผู้อื่น ไม่ได้หมายความว่าเราเชื่อมโยงกันจริงๆ เขากลับสงสัยว่าแท้จริงแล้วปริมาณผู้คนที่มีส่วนร่วมในชีวิตอาจไม่ใช่ปัจจัยสำคัญ บทความด้านจิตวิทยาชี้ว่ารากลึกของความเหงาไม่ได้อยู่ที่การมีเพื่อนน้อย แต่มันเกิดจากการขาดคุณภาพของความสัมพันธ์ แม้จะอยู่ท่ามกลางคนจำนวนมาก แต่เขาไม่ได้มีบทสนทนาลึกซึ้งกับใครเลย โลกยุคใหม่ที่เรามีเพื่อนบนหน้าจอเพิ่มมากขึ้นกลับไม่ช่วยลดความเหงา ตรงกันข้ามความรู้สึกว่างเปล่า และการถูกทิ้งไว้ข้างๆกลับทวีความรุนแรง เขานึกย้อนถึงบทความที่บอกว่าคุณภาพของความสัมพันธ์สำคัญกว่าปริมาณ หากเรามีกิจกรรมสังคมมากมาย หรือมีคนคุยด้วยเยอะ แต่ขาดการสื่อสารที่ลึกซึ้ง มันก็ไม่ต่างจากการเติมน้ำในภาชนะที่รั่ว คนบางคนพอใจกับสายสัมพันธ์ที่กว้างๆ แล้วมีเพื่อนหลายคน แต่หากมิตรภาพเหล่านั้นตื้นเขิน ก็ไม่อาจลดความรู้สึกโดดเดี่ยวได้ ในทางกลับกัน คนที่มีเพื่อนน้อย แต่มีความสัมพันธ์แนบแน่น ช่วยเหลือและเข้าใจกันได้ลึกซึ้ง ก็อาจไม่รู้สึกเหงาเลย เขารู้ว่าความเหงาไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนผู้คนรอบตัว แต่มันขึ้นกับว่ามีใครฟังเราอย่างเข้าใจมากแค่ไหน และมีใครสื่อสารด้วยกันอย่างจริงใจหรือไม่ จากการสะท้อนนี้เขาเริ่มเข้าใจบางอย่าง บุคคลที่แท้จริงในเรื่องเล่านี้ก็คือตัวเขาเอง ผู้ซึ่งอยู่ในวันที่เงียบเหงา ส่วนคำพูดที่บอกความคิดลึกๆ คือบทสนทนาอันเงียบสงัดภายในใจของเขาเอง ไม่ใช่เสียงพูดต่อหน้าใคร แต่เป็นคำถามและประโยคสั้นๆที่กระซิบอยู่ข้างใน คำถามอย่างทำไมเราถึงรู้สึกโดดเดี่ยวทั้งๆที่มีคนอยู่รอบตัว นั่นแหละคือเสียงแท้จริงที่แสดงความต้องการภายในใจของเขา คำพูดเหล่านี้อาจดูธรรมดา แต่กลับเต็มไปด้วยความหมายลึกซึ้ง เพราะมันสะท้อนความปรารถนาในจิตใจของเขา ว่าอยากได้รับความเข้าใจและอยากเชื่อมต่อกับผู้อื่นอย่างแท้จริง เมื่อใคร่ครวญให้ลึกซึ้ง เขาพบว่าตัวตนของเขาปรากฏออกมาในคำพูดเบาๆเหล่านั้น แม้จะไม่ถูกพูดออกมาเป็นเสียง แต่มันก็มีความชัดเจนทางความหมายไม่แพ้คำพูดใดๆ สิบสอง เจาะเกราะป้องกันใจ เทคนิคทลายกำแพงทางอารมณ์ Imagine ภาพในใจคุณเหมือนนั่งอยู่ในห้องมืด มีแต่แสงสลัวลอดเข้ามาทางที่แตกเล็กๆของผนังแกร่ง ผนังนั้นป้องกันไม่ให้ใครเข้ามาใกล้ ในความมืดนี้ใจคุณรู้สึกเหงาและระแวดระวัง ทุกเสียงที่ดังเข้ามา แม้เป็นเสียงเบาแผ่ว ก็ทำให้รู้สึกว่าอาจมีภัยซ่อนอยู่ แต่แล้วมีเรื่องราวหนึ่งเกิดขึ้น คุณเห็นคนคนนั้นเริ่มพูดว่า เขารู้สึกไม่ปลอดภัยที่จะพูดความรู้สึกก่อน เพราะกลัวว่าจะถูกปฏิเสธ ภาพในหัวคือเขายืนอยู่เบื้องหน้ากำแพงหนาทึบค่อยๆแตกร้าวทีละนิด เสียงนั้นไม่ได้ดังเป็นเพียงคำในใจ แต่มันเปลี่ยนบรรยากาศจากความนิ่งกลืนเป็นการรับรู้ที่อบอุ่น วันหนึ่งเขานั่งเงียบๆในห้อง มีแต่เสียงลมหายใจของตัวเองเป็นเพื่อนเดียว เขาเคยสัมผัสถึงความปลอดภัยแค่ในความเงียบ แต่ในใจจริงๆ เขาโหยหาความเข้าใจ อยากมีใครได้ยินเสียงที่เขาไม่ได้พูดออกมา การที่เขาเปิดใจเปราะบางออกมาแม้เพียงในใจ ก็เหมือนวางก้อนแรกของสะพานอันเปราะบาง สะพานที่ยืดออกจากใจสู่ความสัมพันธ์ นักจิตวิทยาเปรียบเทียบว่า การเปิดใจในเชิงเปราะบาง คือการเอาของฝากเล็กๆไปวางบนกำแพง เช่นการยอมบอกว่าวันนี้ฉันรู้สึกกลัว เป็นการทุบกำแพงออกทีละเล็กทีละน้อย แม้จะใช้เวลานานแต่ถ้าซื่อสัตย์กับตัวเอง วางชิ้นนั้นซ้ำๆกำแพงจะค่อยๆแตก และความรู้สึกว่าปลอดภัยพอจะเชื่อใจจะเข้ามาแทนที่ เพราะเราแสดงออกมาอย่างแท้จริงว่ารู้สึกอย่างไร เทคนิคที่ใช้ภาพในจินตนาการ แนะนำให้เขาจินตนาการว่าเขาถือถ้วยน้ำหนักเบา ถ้วยนั้นคือความรู้สึกเปราะบาง ตอนแรกเขาทำได้แค่ยกถ้วยขึ้นมาช้าๆ แต่เมื่อซ้อมบ่อยเข้าเขาเริ่มยกได้สูงขึ้น โดยไม่กลัวว่าถ้วยจะร่วงหรือแตก เพราะเขาเรียนรู้ว่าความเปราะบางไม่ใช่จุดอ่อน แต่มันคือสะพานให้เกิดความสัมพันธ์ที่ลึกกว่าในใจคนอื่นได้ การจินตนาการแบบนี้ Guided Imagery ช่วยให้เราเห็นความรู้สึกในใจเหมือนของจริง จับต้องได้ในใจแม้ไม่เห็นในโลกภายนอก เมื่อใครสักคนเริ่มแบ่งปันความกลัวแบบนั้น คนรอบตัวอาจเริ่มมองเขาไม่ใช่คนแข็งแรงเพียงอย่างเดียว แต่เป็นคนที่กล้าพอจะเปิดใจ และในที่สุดสะพานที่เขาสร้างขึ้นนั้น จะเรียกว่าความไว้วางใจได้ โดยสรุปเทคนิคทลายกำแพงทางอารมณ์ ไม่ใช่การละทิ้งกำแพงในวันเดียว แต่มันคือการเปิดใจด้วยความเปราะบาง สร้างภาพในใจว่าเราอุ้มมันไว้เหมือนน้ำหนักเล็กๆ เราฝึกยกจนเรียนรู้ว่าความเปราะบางคือความกล้า และภาพในจินตนาการคือเครื่องมือ ที่จะช่วยให้เราเริ่มเห็นหัวใจของตัวเอง และเชื่อมต่อกับใครบางคนได้อย่างลึกซึ้ง สิบสาม ค่านิยมบอกตัวตน อ่านใจคนผ่านสิ่งที่เขายึดมั่น ค่านิยมคือสิ่งที่คนยึดมั่นในใจ สิ่งนั้นสะท้อนตัวตนลึกๆได้ดีกว่าคำพูดเพียงผิวเผิน ค่านิยมบางอย่างเกิดจากความรักและการเลี้ยงดู คนที่ให้ความสำคัญกับครอบครัว มักเติบโตมากับประสบการณ์ที่ทำให้เขาเชื่อว่าความผูกพันคือที่มาของความปลอดภัย บางคนยึดมั่นกับความสำเร็จและการแข่งขัน เพราะลึกๆเคยผ่านความรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า และต้องพิสูจน์ว่าตัวเองคู่ควร ค่านิยมหนึ่งมักมีรากฐานอยู่บนความรู้สึกภายใน คนที่ยึดมั่นในความถูกต้องอาจเป็นคนที่เคยเจ็บปวด จากการถูกโกงหรือถูกหลอก เขาตั้งใจจะไม่ยอมให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นกับตัวเองหรือคนอื่นอีก ในทางกลับกัน คนที่ยึดมั่นในความยืดหยุ่นและการให้อภัย มักมาจากประสบการณ์ที่รู้ว่าโลกนี้ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ และทุกคนล้วนผิดพลาดได้ การยึดมั่นที่แตกต่างกันจึงสะท้อนโลกภายในที่ไม่เหมือนกัน คนหนึ่งเชื่อว่าคุณค่าของตัวเองขึ้นอยู่กับความสำเร็จภายนอก ทุกครั้งที่ได้เลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับการยอมรับเขาจะรู้สึกว่ามีค่า แต่เมื่อพลาดหรือล้มเหลวความรู้สึกไม่มีค่าจะถาโถมทันที นี่คือการยึดมั่นที่ผูกตัวตนเข้ากับสายตาคนอื่น อีกคนหนึ่งยึดมั่นในความสงบภายใน เขาอาจไม่ได้ประสบความสำเร็จตามมาตรฐานสังคม แต่กลับมั่นใจว่าคุณค่าไม่ได้วัดจากเกียรติยศภายนอก การยึดมั่นของเขาเกิดจากการรักตัวเอง และการยอมรับความไม่สมบูรณ์ ค่านิยมตรงข้ามกันเช่นนี้บอกเราชัดว่าตัวตนภายในของคนสองคนต่างกันอย่างสิ้นเชิง สิ่งที่เรายึดมั่นไม่ใช่เพียงแนวคิดลอยๆ แต่มันคือบาดแผล ความกลัว ความรัก และความโหยหา สิ่งเหล่านี้ถูกแปลเป็นหลักยึดในใจ เมื่อเราเรียนรู้ที่จะอ่านค่านิยมของใครสักคน เรากำลังมองเข้าไปถึงรากของความเป็นเขา เราเห็นทั้งสิ่งที่เขาพยายามปกป้อง และสิ่งที่เขาปรารถนาอยากเติมเต็ม สิบสี่ สุข เศร้า ทุกข์ สังเกตอารมณ์ที่บ่งบอกสุขภาพใจ สุขภาพใจไม่ใช่เพียงการไม่มีความเจ็บป่วยทางจิตใจ แต่เป็นสภาวะที่แข็งแรงพอจะใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ องค์การอนามัยโลกให้ ความหมายว่าสามารถรับมือกับความเครียด ใช้ความสามารถและมีส่วนร่วมกับสังคมได้ดี ศูนย์ควบคุมโรคสหรัฐเสริมว่าสุขภาพจิตครอบคลุมถึงอารมณ์จิตใจและสังคม การสังเกตอารมณ์จึงเป็นดัชนีสะท้อนว่าจิตใจแข็งแรงหรือเปราะบาง อารมณ์สื่อสารได้มากกว่าที่คิด การแสดงออกทางสีหน้าถ่ายทอดอารมณ์ ภายในได้ดีที่สุด ใบหน้ายิ้มแย้มและแววตาสดใสสื่อถึงความสุขและพึงพอใจ ใบหน้าเศร้าหมอง น้ำเสียงสั่นหรือท่าทางเกรงกลัวสื่อถึงความทุกข์หรือความเครียด น้ำเสียงและรอยยิ้มคือหน้าต่างบอกอารมณ์ หากเพื่อนคุยเฮฮาอาจสะท้อนว่าจิตใจแข็งแรง หากร้องไห้บ่อย หรือไม่ยิ้มนานอาจเป็นสัญญาณว่าพลังใจอ่อนแอ อารมณ์ผิดปกติบ่อยควรระวัง อาการซึมเศร้ามีเกณฑ์ว่าเศร้าหรือว่างเปล่าเกือบตลอดเวลาอย่างน้อยสองสัปดาห์ ต่างจากความเศร้าธรรมดาที่มักหายเอง การจมอยู่กับความเศร้านานถือเป็นสัญญาณปัญหาสุขภาพใจ ความผิดปกติทางจิตอื่น อาจมีอารมณ์ควบคุมไม่ได้ สับสนหรือวิตกกังวลรุนแรง หากไม่แสดงอารมณ์หรือแสดงมากผิดปกติ เช่นไร้รอยยิ้มนานหรือหวาดระแวงเกินไป อาจสะท้อนว่ามีปัญหา เมื่อพูดถึงการสังเกตอารมณ์ ฉันนึกถึงเพื่อนคนหนึ่ง เขาบอกว่าเครียดอยู่ตลอดหลายเดือน แต่ไม่บอกสาเหตุ จนวันหนึ่งเขาเริ่มจดบันทึกและปรึกษาคนรอบข้าง เขาพบว่าจริงๆ แล้วกังวลเรื่องงาน และเศร้าจากความสัมพันธ์ เมื่อระบุอารมณ์และสาเหตุได้เขาหาทางจัดการได้ตรงจุด เช่นออกกำลังกายเมื่อวิตกหรือคุยกับเพื่อนเมื่อเสียใจ เรื่องราวนี้สอดคล้องกับงานวิจัยของไวส์มอนจากฮาร์วาร์ด คนที่ระบุอารมณ์ไม่ชัดเจนเสี่ยงต่อซึมเศร้า และวิตกกังวลมากขึ้น งานวิจัยของนุกจากฮาร์วาร์ดก็พบว่า คนที่แยกแยะความรู้สึกได้ละเอียด มักจัดการอารมณ์เชิงลบได้ดีกว่า ผู้ที่มีทักษะต่ำมักเผชิญปัญหาซึมเศร้า หรือกลุ้มใจได้บ่อย ตัวอย่างเชิงสถิติก็ยืนยันเรื่องนี้ ช่วงวิกฤตโควิด ทีมวิจัยนานาชาติที่มีฮาร์วาร์ดนำ พบว่าการฝึกปรับมุมมองหรือ reappraisal ช่วยลดอารมณ์ลบและเพิ่มอารมณ์บวกได้ต่อเนื่องและชัดเจน เมื่อคนคิดใหม่ เช่นมองช่วงเวลาท้าทายว่าเป็นโอกาสเติบโต หรือเห็นคุณค่าชีวิตอารมณ์ก็เริ่มดีขึ้นจริง สถิติสุขภาพใจก็ย้ำว่าเราควรใส่ใจอารมณ์ ฮูรายงานว่าหนึ่งในแปดคนทั่วโลกมีภาวะโรคทางจิตอย่างน้อยหนึ่งแบบ โดยเฉพาะโรควิตกกังวล และซึมเศร้าที่พบได้สูง การเฝ้าสังเกตสัญญาณอารมณ์จึงสำคัญมาก งานวิจัยจากฮาร์วาร์ดที่ศึกษายาวนานกว่า แปดสิบ ปีพบว่า ปัจจัยสำคัญที่สุดของชีวิตยืนยาว และความสุขคือคุณภาพของความสัมพันธ์ และอารมณ์เชิงบวกจากความรักและความผูกพัน คนที่พึงพอใจกับความสัมพันธ์ และมีช่วงเวลาแห่งความสุขร่วมกับคนรอบข้าง มักมีสุขภาพกายและใจดีกว่าคนทั่วไป ทั้งหมดนี้สรุปได้ว่าการรับรู้และจัดการอารมณ์คือหัวใจของสุขภาพใจ อารมณ์ทั้งสุข เศร้าหรือทุกข์ไม่ใช่สิ่งต้องซ่อน แต่มันคือสัญญาณสะท้อนว่าจิตใจเราเป็นอย่างไร การสังเกตความรู้สึกของตัวเองและคนรอบตัว ยอมรับมันอย่างตั้งใจ และหาวิธีพูดคุยหรือปรึกษาเมื่อจำเป็น จะช่วยให้เราใช้ชีวิตได้เข้มแข็ง เปลี่ยนความขมขื่นเป็นบทเรียน และรักษาความสุขจากความรู้สึกบวกไว้ในชีวิตได้ สิบห้า ความสัมพันธ์สะท้อนจิตใจ อ่านใจคนผ่านความรักและมิตรภาพ ฉันรู้สึกเดียวดายในโลกใบเดิม โลกที่ครั้งหนึ่งฉันเคยเชื่อมั่นว่าไม่มีสิ่งใดจะเปลี่ยนแปลงได้ ฉันเคยจินตนาการถึงอนาคตอย่างเปี่ยมฝันทุกค่ำคืน แต่ตอนนี้ความจริงกลับพังทลาย ครอบครัวเองยังไม่เข้าใจเรื่องราวความเจ็บปวดในใจฉัน ฉันเคยเกือบยอมแพ้ต่อน้ำหนักชีวิตโดยไม่รู้สาเหตุ ความสัมพันธ์ระหว่างคนที่ฉันเคยคิดว่าเป็นเพื่อนแท้กลับแตกสลาย เพื่อนหลายคนหายตัวไปเมื่อฉันพังทลาย แต่ในช่วงเวลาที่มืดมิดนั้น ฉันกลับเห็นประกายเล็กๆแห่งความหวัง มันเป็นเสียงกระซิบในใจว่าชีวิตของฉันไม่ได้สูญเปล่า ในวินาทีหนึ่งลึกสุดของใจฉัน ฉันตั้งคำถามเงียบๆกับตัวเองว่าวันนี้ทำไมฉันต้องยอมแพ้ วันหนึ่งฉันตัดสินใจลุกขึ้นมาสู้เพื่อเผชิญกับชีวิตอีกครั้ง ฉันบอกตัวเองว่าถึงเวลาที่จะสู้เพื่อความฝัน และความรักที่ยังรออยู่ข้างหน้า การตัดสินใจครั้งนั้นกลายเป็นจุดเปลี่ยนพลิกชีวิตที่สำคัญ ฉันเริ่มมองความรักและมิตรภาพด้วยสายตาใหม่ ฉันเริ่มให้คุณค่าในตัวเอง ความสัมพันธ์ระหว่างคนที่ดีจริงๆ กลับมาเติมเต็มหัวใจฉันอีกครั้ง ทุกครั้งที่มองย้อนกลับไป เหตุการณ์ที่ผ่านมาในชีวิตล้วนเชื่อมโยงกันอย่างน่าอัศจรรย์ ความล้มเหลวครั้งแรกเป็นแรงผลักดัน ให้ฉันตัดสินใจใหม่ และทุกการตัดสินใจนั้นก็นำฉันผ่านจุดพลิกชีวิตสำคัญไปสู่เส้นทางใหม่ สิบหก เบื้องหลังหน้ากาก เปิดโปงสัญญาณบุคลิกภาพผิดปกติ เบื้องหลังหน้ากาก เปิดโปงสัญญาณบุคลิกภาพผิดปกติ ภาพจำวัยเด็กและอารมณ์แฝง ภาพตุ๊กตาเก่าแก่ในห้องเด็กเล็ก หรือภาพตัวเราในวัยเยาว์ที่วิ่งเล่นอยู่ในสนามหน้าบ้าน ล้วนกระตุ้นความทรงจำอันอบอุ่น และความรู้สึกโหยหาอดีต ความอบอุ่นและความไร้เดียงสาที่สะท้อนออกมาจากภาพเหล่านั้น เปรียบเสมือนบทกวีที่ปลุกให้เราหวนระลึกถึงเรื่องราวในวัยเยาว์ แต่เมื่อเราเติบโตขึ้นและสวมหน้ากากแห่งโลกภายนอก ความซับซ้อนในจิตใจก็ปรากฏตัวขึ้น รายงานทางจิตวิทยาระบุว่า เบื้องหลังท่าทางมั่นคง ภายนอกมักซ่อนแกนกลางที่เปราะบางไว้ แกนกลางนั้นถูกปกคลุมด้วยความอิจฉาริษยา และการเว้นระยะทางด้านอารมณ์ ลองนึกภาพว่าคุณบรรลุเป้าหมายชีวิตทุกประการตามที่เคยฝันไว้ แต่กลับยังรู้สึกว่างเปล่าภายในใจ บทความออนไลน์ระบุว่าถึงแม้คนเราจะได้ทุกอย่างตามที่ปรารถนา แต่ก็อาจยังคงรู้สึกไม่มั่นคงและว่างเปล่าได้ ความว่างเปล่านี้จึงเป็นสัญญาณของปัญหาเบื้องลึกบางอย่าง ที่อยู่ภายใต้หน้ากาก บุคลิกภาพแบบขอบเขต มักมีอารมณ์ที่แปรปรวนรุนแรง และความรู้สึกว่างเปล่าเป็นลักษณะเด่น ผู้ที่เอนเอียงไปสู่บุคลิกภาพหลงตัวเอง มักใช้ภาพฝันถึงความสำเร็จและความยิ่งใหญ่ของตน เพื่อปกปิดช่องว่างทางอารมณ์ภายใน แนวคิดนี้มีความสำคัญ เพราะช่วยให้เราเข้าใจว่า ความสำเร็จภายนอกไม่จำเป็นต้องสะท้อนความสุขภายในเสมอไป ในชีวิตจริงอาจมีคนที่ดูมีทุกอย่างครบพร้อม แต่ลึกๆกลับประสบกับความขาดความสุข หรือความว่างเปล่าทางใจ สัญญาณที่สังเกตได้รวมถึงการแสดงออกของความอิจฉาริษยา เมื่อพบกับความสำเร็จของผู้อื่น หรือการมองข้ามความสำเร็จของตนเองไปเสียสิ้น การใส่ใจสังเกตพฤติกรรมเหล่านี้ ช่วยให้เราเห็นภาพของปัญหาเบื้องหลังหน้ากาก และสามารถเข้าใจหรือช่วยเหลือกันได้อย่างเหมาะสม สิบเจ็ด เห็นคุณค่าในตัวเองต่ำหรือสูงอ่านระดับความมั่นใจในตัวเองของคน การอ่านระดับความมั่นใจและการเห็นคุณค่าในตัวเอง การวัดระดับความมั่นใจและการเห็นคุณค่าในตัวเอง มักพิจารณาจากพฤติกรรมและท่าทาง ผู้ที่เห็นคุณค่าในตัวเองสูงมักมีสุขภาพจิตดี มีความสุขและความกังวล หรือภาวะซึมเศร้าลดลง ผู้ที่เห็นคุณค่าในตัวเองต่ำมักมีพฤติกรรมเชิงลบ พวกเขามักมองตัวเองในแง่ลบ โฟกัสที่ความผิดพลาดมากกว่าความสำเร็จ มักตั้งมาตรฐานสูง แต่ไม่พอใจกับผลงานของตัวเอง การวัดระดับความมั่นใจแตกต่างออกไป ผู้มั่นใจมักพูดชัดเจน ไม่ลังเลและกล้าตัดสินใจ ผู้ขาดความมั่นใจมักหลบสายตา พูดเสียงเบาหรือไม่กล้าแสดงความคิดเห็น ภาษากายเช่นหลบตา ไหล่ห่อหรือกอดอกบ่งชี้ถึงความไม่มั่นใจ ผู้ที่มีความมั่นใจสูง จะลงมือทำในสิ่งที่ต้องการเสมอ พวกเขาเชื่อมั่นในความคิด และการตัดสินใจของตนเอง พวกเขากล้าออกจากโซนปลอดภัย ทดลองสิ่งใหม่ กล้าเสี่ยงและไม่กลัวอุปสรรค ในขณะที่ผู้ไม่มั่นใจมักยึดติดกับความไม่มั่นใจ เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นและโอนอ่อนไปตามน้ำง่าย งานวิจัยยืนยันว่าคนที่มั่นใจจะยืนยันในสิ่งที่ต้องการเสมอ และไม่ปล่อยให้เสียงวิจารณ์ภายนอกมาหักเจิดใจ ดังนั้นภาษากาย ลักษณะการพูดและทัศนคติคือดัชนีสำคัญบอกระดับความมั่นใจ และการเห็นคุณค่าในตัวเอง ตัวอย่างบทเรียนชีวิตคือเรื่องราวของอีลอน มัสก์ เขาเคยถูกไล่ออกจากบริษัทที่ก่อตั้ง และถูกบีบออกจากเพพาน ธุรกิจ SpaceX ของเขาล้มเหลวหลายครั้งจนเกือบล้มละลาย แต่มัสก์ไม่ยอมแพ้และเรียนรู้จากความล้มเหลว เขาเน้นย้ำว่าอย่ายอมแพ้ต่อความล้มเหลว การปรับวิธีทำงานและมุ่งมั่นทำให้ SpaceX ประสบความสำเร็จ อีกตัวอย่างคือไมเคิล จอร์แดน เขาถูกตัดชื่อออกจากทีมบาสโรงเรียน เขารู้สึกท้อแท้และไร้คุณค่า แต่สุดท้ายเขามองว่านั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้น เขาใช้เหตุการณ์นั้นเป็นแรงผลักดันฝึกซ้อมหนักจนกลายเป็นนักบาสระดับตำนาน เรื่องราวเหล่านี้แสดงว่าความผิดพลาดครั้งใหญ่ไม่จำเป็นต้องจบชีวิตลง แม้ผลร้ายอาจเกิดขึ้นในระยะแรก แต่หากมองเป็นบทเรียน และนำมาสร้างแรงบันดาลใจ ก็สามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสและก้าวสู่ความสำเร็จได้ สิบแปด จิตใจมั่นคงหรือไม่ เช็คสัญญาณคนใจนิ่ง versus ใจสั่น จิตใจมั่นคงหรือใจนิ่งไม่ได้หมายความว่าไม่เคยหวาดหวั่น แต่มันคือการยืนหยัดได้แม้โลกภายในสั่นคลอน แม้ความเหงาจะแผ่ซ่านจนหัวใจแทบแตก แต่ใจนิ่งไม่ยอมให้ความเปราะบางดับไฟที่ยังเหลืออยู่ คุณไม่ได้เหนื่อยเกินไปแค่ยังไม่กล้าพอ คือเสียงในใจที่ผลักให้เผชิญความจริงและลุกขึ้นสู้ ลองนึกภาพทำงานล้มเหลว โดนตำหนิในที่ประชุม ทุกเสียงวิจารณ์ที่สะสมในใจผุดขึ้นทันที ใจนิ่งจะพูดกับตัวเองว่ามันเจ็บฉันรู้แต่ต้องไปต่อ ใจสั่นคือหัวใจที่ปล่อยให้เสียงนั้นกลืนจนหนีโดยไม่กล้าแก้ ในความรักเมื่อถูกทำร้ายหัวใจน้ำตาร่วงลงบนความเงียบ ใครบางคนเลือกปิดใจตลอดกาล ไม่รักอีกแล้ว แต่ใจนิ่งเลือกที่จะรับรู้ความเจ็บยอมให้มันซึมผ่าน แล้วค่อยๆเรียนรู้ที่จะเปิดใจใหม่แม้ยังกลัว ในการตัดสินใจเสี่ยง ชีวิตมักสอนว่าไม่พร้อมอย่าทำ แต่บางคนไม่ปล่อยให้ความไม่แน่นอนขังหัวใจ การเดินไปข้างหน้าทั้งๆที่กลัวคือสัญญาณของใจนิ่ง ไม่ใช่ความไม่รู้หรือความงี่เง่า แต่คือความกล้าที่รู้ว่าจิตใจสั่นได้แต่ไม่ยอมให้ความกลัวเป็นนาย เราถูกสอนว่าอย่าร้องไห้อย่าสั่น แต่ความจริงคือใจนิ่งตระหนักว่าการสั่น คือการตอบสนองธรรมดา ไม่ใช่ข้ออ้างให้ถอย หัวใจนิ่งคือหัวใจที่พร้อมลุกขึ้นอีกครั้ง แม้จะล้มซ้ำแล้วซ้ำเล่า หลายคนเชื่อว่าจิตใจมั่นคง คือต้องไม่ร้องไม่อ่อนแอ แต่จริงๆนั่นคือความเข้าใจผิด หัวใจมั่นคงคือหัวใจที่รู้ว่ามันเคยสั่น แต่ไม่ปล่อยให้ความสั่นนั้นกำหนดชีวิต บทเรียนคือไม่ใช่การไม่สั่นที่ทำให้ใจนิ่ง แต่คือการรู้ว่ามันสั่นได้ และเลือกไม่ให้มันพังคุณ คนที่มีความเหนียวแน่นทางอารมณ์ สามารถเปลี่ยนวิกฤตเป็นการเติบโต แม้ล้มก็ยังลุกใหม่ได้อย่างมั่นคง จิตใจนิ่งเชื่อว่าความล้มเหลวคือบทเรียนไม่ใช่จุดจบ ในสถานการณ์ทั่วไป เช่นตกงานหรือผิดหวัง หากใจยังมีความหวังเล็กๆคิดว่าพรุ่งนี้อาจดีกว่า ก็แสดงถึงความยืดหยุ่นทางอารมณ์ที่แข็งแกร่ง สิบเก้า ใจแกร่งหรือใจบางสัญญาณบอกความยืดหยุ่นทางอารมณ์ หัวใจแกร่งหรือผู้มีความยืดหยุ่นทางอารมณ์ คือคนที่แม้เผชิญปัญหาความเจ็บปวดหรือความผิดหวัง ก็ไม่ยอมจมดิ่งไปกับความเศร้าหรือท้อแท้ พวกเขาจะพยายามฟื้นตัว ปรับตัวและจัดการกับความรู้สึกลบ พร้อมเชื่อมั่นว่าตนเองยังไปต่อได้ พวกเขาเข้าใจว่าชีวิตเต็มไปด้วยอุปสรรค แต่ยังคงสะสมความหวังเล็กๆไว้ แม้ต้องเจอกับความล้มเหลว คนใจบางมักเสียกำลังใจง่าย ยึดติดกับความรู้สึกด้านลบ และไม่รู้วิธีปลดปล่อยหรือจัดการกับอารมณ์ สัญญาณสำคัญของใจแกร่งคือการรับรู้และควบคุมอารมณ์ได้ พวกเขามีทัศนคติเชิงบวก มองอุปสรรคเป็นเรื่องธรรมดา และพร้อมหาข้อดีหรือบทเรียนจากเหตุการณ์ เมื่อผิดหวังใจแกร่งจะไม่โทษตัวเองหนัก แต่ใช้ความผิดพลาดเป็นบันไดเติบโตต่อ งานวิจัยชี้ว่าคนยืดหยุ่นสูงจะมองความล้มเหลวเป็นโอกาส หลายคนเคยเผชิญความโดดเดี่ยว ฮูระบุว่าหนึ่งในหกของคนทั่วโลกเคยประสบปัญหาความเหงา งานวิจัยในไทยพบว่าประมาณหนึ่งในสามอยู่ในภาวะเหงาสูงสุด ความโดดเดี่ยวเป็นบททดสอบทางใจ คนที่เหงามากมีแนวโน้มพบซึมเศร้ามากกว่าคนทั่วไปสองเท่า ที่นี่เองใจแกร่งและใจบางต่างกันชัดเจน คนใจแกร่งจะหาทางออกเช่นเข้าหาคนอื่น หาเพื่อนคุยหรือทำกิจกรรมเชื่อมโยง เพื่อไม่ให้ความเปลี่ยวกลืนกินจิตใจ แต่ใจบางอาจปล่อยให้ความเปลี่ยวกดดันใจจนหมด ในอารมณ์ผิดหวังเช่นงานล้มเหลว หรือความสัมพันธ์จบลง คนใจแกร่งแม้เสียใจ แต่ยังมองเห็นทางข้างหน้า พวกเขาหาความหวังเล็กๆในวันพรุ่งนี้เป็นแรงขับเคลื่อน เชื่อว่าหากเรียนรู้และพยายามใหม่ สักวันจะสำเร็จดีกว่าเดิม งานวิจัยยืนยันว่าความหวัง ช่วยบรรเทาความเครียดและความวิตก ผู้ที่ยังมีความหวังแม้เพียงเล็กน้อย ย่อมมีโอกาสฟื้นตัวจากความทุกข์ได้ดีกว่าผู้ที่หมดหวัง โดยสรุปความยืดหยุ่นทางอารมณ์ขึ้นกับวิธีคิดและการรับมือ ใจแกร่งมองว่าความทุกข์คือบททดสอบและพร้อมก้าวต่อ ใจบางมักหยุดชะงักเพราะยึดติดกับความรู้สึกลบ งานวิจัยเมตาวิเคราะห์ช่วงโควิดพบว่า ประมาณหนึ่งในสี่ของประชากรโลกมีความยืดหยุ่น สะท้อนว่าการเผชิญทุกข์หนักไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับทุกคน อย่างไรก็ตามหากเรียนรู้รับรู้ความรู้สึกยากลำบาก และค้นหาความหวังเล็กๆในใจ ทางออกเพื่อผ่านพ้นปัญหาจะเปิดกว้าง และหัวใจที่เคยอ่อนแอจะค่อยๆแข็งแกร่งขึ้นตามไปด้วย ยี่สิบ ค่านิยมบอกตัวตน อ่านใจคนผ่านสิ่งที่เขายึดมั่น ค่านิยมคือสิ่งที่คนยึดมั่นในใจ สิ่งนั้นสะท้อนตัวตนลึกๆได้ดีกว่าคำพูดเพียงผิวเผิน ค่านิยมบางอย่างเกิดจากความรักและการเลี้ยงดู คนที่ให้ความสำคัญกับครอบครัว มักเติบโตจากประสบการณ์ที่ทำให้เชื่อว่า ความผูกพันคือความปลอดภัย บางคนยึดมั่นกับความสำเร็จและการแข่งขัน เพราะลึกๆเคยรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า และต้องพิสูจน์ว่าตัวเองคู่ควร หากสังเกตดีๆ จะเห็นว่าค่านิยมมักมีหลักฐานจากความรู้สึกภายใน คนที่ยึดมั่นในความถูกต้อง อาจเคยเจ็บปวดจากการถูกโกงหรือหลอก เขาตั้งใจไม่ให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นกับตัวเองหรือคนอื่นอีก ในทางกลับกัน คนที่ยึดมั่นในความยืดหยุ่นและการให้อภัย มักมาจากประสบการณ์ที่รู้ว่าโลกไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ และทุกคนผิดพลาดได้ การยึดมั่นที่ต่างกัน จึงสะท้อนโลกภายในที่แตกต่างกัน ลองเปรียบเทียบให้เห็นชัด คนหนึ่งเชื่อว่าคุณค่าของตัวเองขึ้นอยู่กับความสำเร็จภายนอก ทุกครั้งที่ได้เลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับการยอมรับเอขาจะรู้สึกว่ามีค่า แต่เมื่อพลาดหรือล้มเหลวความรู้สึกไม่มีค่าจะเข้าครอบงำทันที นี่คือการผูกตัวตนเข้ากับสายตาคนอื่น ในขณะที่อีกคนหนึ่งยึดมั่นในความสงบภายใน แม้ไม่ประสบความสำเร็จตามมาตรฐานสังคม แต่มั่นใจว่าคุณค่าไม่ได้วัดจากเกียรติยศภายนอก การยึดมั่นของเขาเกิดจากการรักตัวเอง และยอมรับความไม่สมบูรณ์ ค่านิยมตรงข้ามกันแบบนี้ บอกชัดว่าตัวตนภายในของคนสองคนนั้นแตกต่างกันจริงๆ สิ่งที่เรายึดมั่นไม่ใช่แนวคิดลอยๆ แต่มันคือบาดแผล ความกลัว ความรักและความโหยหาที่กลายเป็นหลักยึดในใจ เมื่อเราเรียนรู้ที่จะอ่านค่านิยมของใครสักคน เราจะได้เห็นรากลึกของความเป็นเขา เห็นทั้งสิ่งที่เขาพยายามปกป้อง และสิ่งที่เขาปรารถนาอยากเติมเต็ม เตรียมพบกับ อี พี สาม ว่าด้วยเทคนิคเชื่อมใจ วิธีอ่านใจคนผ่านความรู้สึกจริงในสถานการณ์ชีวิต ซึ่งจะพาเราไต่ขึ้นไปอีกระดับของการเห็นใจ ลึกและแท้จริงจนคุณรู้สึกได้ หากคุณรู้สึกว่าจิตวิทยาไม่ใช่แค่ทฤษฎี แต่นำมาใช้เข้าใจคนรอบข้างและตัวเองได้จริง อย่าพลาดตอนต่อไปใน อี พี สาม ค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ